กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้า มาเบิ่งมาชมช่องบ่าวต่ายเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องมื้อนี้พี่น้องบ่าวต่ายก็สิพาพี่น้องมาเบิ่ง เรือนบ่าวต่ายว่าฮอดไสแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้เฮ็ดฮอดขั้นใดแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็ เทคานแล้วเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเป็น พ่อน้องเดือนพี่น้องเอ้ย
สวัสดี จ้าจ้าจ้าสบายดีพี่น้องสบายดีป้าลูก
อันนั้นก็สิเป็นพ่อน้องบิวพี่น้องเอ้ย
กำลังเทคานกำลังเทคาน
แม่น
ที่บ่มน้ำ จักหน่อยก็พอได้ เทพื้นพี่น้องเลยยามมันแข็งยามมันนั่นน่ะความเทคานกำลังที่แล้วเลยแหละ
เฮาโบกแล้วแล้วเราก็เทคานพี่น้องเอ้ย
แค่นั้นแหละ
เทคานแล้วเราก็สิบ่มน้ำแล้วเราก็สิได้ เทพื้น
มื้ออื่นคือจะได้บ่มน้ำบ่มพื้นพี่น้อง
แม่น
มื้ออื่นได้บ่มน้ำมาน้ำเข้ามาบ่มพื้นบ่มยางมันให้มันแน่นมันนั่นน่ะจัง จังสิเอาผู้บกข้างนอกก่อนเราบกข้างนอกแล้วจังสิเอามาปรับ หน้าดินแล้วก็พร้อมเข้าสู่ระบบการปูพื้นเนาะพี่น้องเนาะ
เฮาเทแล้วเลยยังเหลือหลอกเดียวพี่น้องบัดนี้ พ่อน้องบิวเพิ่นก็เป็นคนแปลง พ่อน้องเดือนเป็นผู้ผสมปูนพี่น้องเอ้ย
ได้ให้งานอีก <coughs> มาซอยอีกหนึ่งแรง
พี่ทางนี้ อ่ะน้องเดือน
น้องชายมาแต่ประเทศนอก
สบายดีป่ะลุงดูลูก อืม โอ้น้องเดือน น้องเดือนสิมาช่วยพ่อผสมปูนบ่
ผสมกันลำบากพี่น้องเมื่อกี้นี่ฝนตกหำโว้ย ตกกับผสมอยู่ไหนอีก
พี่น้องเราก็สิมาพามาเบิ่งทางหลังพี่น้องเอ้ย หลังคานี่เราก็เป็นคนลบเองพี่น้องเราเป็นคนมุงเอง ฝนมาลองเลยมื้อนี้พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ฝนตกบ่มีหม้องหัวเลยพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นครัวของเราเองพี่น้องเอ้ย ก็สิเป็นรกๆแหน่หน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอืม มันบ่มีหม้องเมี้ยนหลายพี่น้องเอ้ย เด้อ อันนี้ก็สิเป็นบ่าวเพชรพี่น้องเอ้ย
สวัสดีดีๆแบง
<laughs> สวัสดีป้าลุงดีๆหน่อยติเฮ้ย
สวัสดีลูกสาวอา
อืม ส่วนเทคานมื้อนี้พี่น้องสามคน บ่าวต่ายหาก็มาฮอดพี่น้องเอ้ย
ยังสองสามขั้นตอนคือสีสำเร็จเลยแหละพี่น้อง เราเทพื้นอะไรกับโบกข้างนอกเลย คือว่าสำเร็จผลเลยพอให้เขาสำเร็จเข้ามาเรื่อยๆเลยนะ เป็นแรงใจแรงเชียร์เลยเด้อพี่น้องเด้อ
ก่อนอื่นก็ขอขอบใจ ผู้ใหญ่ใจดีเนาะพี่น้องเนาะ ที่ช่วยเหลือครอบครัวบ่าวต่าย ถ้าบ่มีผู้ใหญ่ใจดีช่วยเหลือครอบครัวบ่าวต่ายก็คือสิบ่ฮอดขั้นนี้เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นช่วยเหลือครอบครัวบ่าวต่ายมาก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี ให้มีแต่โชคแต่หมาน ร่ำรวยร่ำรวยเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวต่ายก็บ่มีหยังหลายดอกพี่น้องเอ้ย นอกจากว่าคำขอบคำขอบคุณและก็ คำอวยพร อันนี้ก็สิเป็นตัวเทแล้วเนาะพี่น้อง ตอนนี้เทแต่เช้าพุ่นเนาะอาจารย์
แม่บ่เทบางบ่ายนี่
ตัวนี้ โอ้
ไปนะ เพราะว่ารถหินมาส่งประมาณช่วงสิบโมงนี่แหละ
หากะเทวางบ่ายนี่เนาะ โอ้ หินหากะมาส่ง
ไม่แหละรอถ่ายหินอยู่
โอ้เพราะว่าหินบ่าวต่ายสั่ง แต่มื้อก่อนเพิ่นหากะมาส่งพี่น้อง
ก็เลย ซาเวลานั้นหนึ่งครับสั้นกับเมื่อวานนี่ก็ได้เทเลยเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าคันบ่ถ่ายหินก็ได้เทเมื่อวานนี่แต่ก็เลยว่าถ่ายหินเนี่ยก็เลยบ่ได้เท
โอ้
ลง ดำหินอยู่อยู่ทางนี้เลยก็ไปดำซ้ายไว้อยู่ฝากทางคนนั่นโก
แม่น โอ
รถเข้าบ่ได้
้ หินทรายก็เข้ามาบ่ฮอดบ่ฮอดเดินเราซ้ำเนาะ
บ่ฮอดเดินซ้ำพี่น้องเอ้ยหากก็บ่เป็นหยังบ่ถึงขั้นว่าลำบากเนาะสำนีก็โอ้ดีใจหลายเลย
อืม โอ
หมอสิเห็นความสำเร็จแล้วแหละพี่น้องเอ้ย
้ เบิ่งเราก็สิพาพี่น้องไปเบิ่ง บ่อนถอกหินถอกทรายพี่น้องเอ้ย
เออ
รถล้มอยู่หว่างใด โอ้ รถล้มอยู่หว่างนี้พี่น้องเอ้ย ทางเข้าเรือนบ่าวต่าย ท่อแตก น้ำหนักของรถ แก่ดินมันหนักเกินเนาะพี่น้อง ท่อของเราก็เลยแตก หินก็ถอกได้อยู่ฝั่งนี้ ถอกอยู่ฝั่งนี้พี่น้อง หินถอกฝั่งนี้เดี๋ยวทรายก็สิถอกอยู่ฝั่งนี้ ถอกอยู่เดินของเพิ่น ฝากเพิ่นไว้พี่น้อง อันนั้นก็เป็นเฮือนของอ้ายเราเองพี่น้องเอ้ย ของอันญาติพี่น้องของเรานี่แหละ โอ้น้องลิงน้องลิงกับน้องกับน้องเต่า เพิ่นสิพากันไปไสเนาะนี่เนาะ โอ้เพิ่นสิไปเลี้ยงงัวสบายดีป่ะลุงนะแม่ มานุ่ง
สวัสดีป่าลุง
อืมน้องเดือนสบายดีป่ะลุงแน่ อืม เพิ่นสิไปเลี้ยงงัวพี่น้องเอ้ย เพราะว่าค่ำเติบเลยได้เวลาเลี้ยงงัวแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ยังเหลือคานสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ยบาด เพิ่นเทมื้อเดียวแล้วเลยพี่น้องเอ้ย
ใกล้ๆที่สำเร็จเลยแหละพี่น้องนี่ เหลือการสุดท้ายการเดียวเลยแหละ
แม่น
แล้วก็ข้างในนี่ก็เราขาดแต่เทพื้นอย่างเดียวก็ถือว่า
อยู่ได้
สำเร็จไปเนาะถือว่างานข้างในถือว่าสำเร็จไปเพิ่นว่าได้เทพื้นนี่ถือว่าหายห่วงเลยสำเร็จไปเลยเหลือแต่โบกข้างนอก
แม่น
อ่าที่บ่ใช้เวลานานเท่าไหร่หรอก
แม่น เพิ่นเทกันสามคนพี่น้องเอ้ยบ่าวต่ายพัด ยังไปบ้านน้องนัด
เทกันสามคนเลย
บ่าวต่ายก็อยากเทช่วยเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยบ่มีตากล้อง <laughs> พอน้องเดือนก็ตักอย่างเดียวเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้ปากบ่ได้เพลงเด้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
บ่ได้ไปทำบุญเลยพี่น้องเอ้ยบ่ได้กันก็เลยเล่งใส่ตัวนี้ก็เล่ยโอ้
แม น
ว่างก็ก็เราทำบุญให้ย้ายไปกันแล้ว
โอ้ยายไปตึกสะดุ้งเนาะยาย
ย้ายไปตึกสรุปยังบ่มาพี่น้องฝนตกแห้งหลายน้ำหลายแล้วเพิ่นก็เลยไปตึกสรุป
อืม ว่าตายมาบ่เจอยาย
เอาไปเลยเอาไปเลย
ถามน้องลิงว่าอืม ยายไปตึกสะดุ้งเพิ่นว่า แต่พี่น้องเบิ่งรอบๆเรือนพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ฝีมือซุมเราเองพี่น้องเอ้ย โบกแล้วเป็นที่เรียบร้อย เฮ็ดก็บ่อยากงามปานใดดอกพี่น้องเอ้ย สร้างจำเป็น ใช่พี่น้องเบิ่งรอบๆ อันนี้สิเป็นทางหลังพี่น้องเอ้ย ที่แนมเห็นอัน อุยุอาญาทางหลังอะก็สิแม่นครัวของบ่าวต่ายแหละพี่น้องเอ้ย
เพื่อนกับคุณโยยาพี่น้องเอาเข้ามาโป๊กปูนยัด
แม
ยัดผล่ถือยัดผลพักใส่ปูน
น พ่อน้องบิวเพิ่นเป็นผู้เพิ่นเป็นผู้แปลงพี่น้องเอ้ย เพราะว่าถ้าว่า เฮ็ดเฮ็ดของเราแล้วก็สิได้ไปเฮ็ดช่วยอั่น น้องนัดบัดนี้พี่น้องเอ้ยสิไปเฮ็ด เรือนน้องนัด ที่เพิ่นว่าสิไปช่วยอยู่พี่น้อง
รับปากเพิ่นไว้เลยพี่น้องว่าสิไปซอยเจ้เพิ่นจังไดจังไดกะแล้วตัวนี้เสร็จสมบูรณ์เลยกะสิได้ลงไปซอยเพิ่นเนาะ
แม่น
สิได้ก่อตารางให้เพิ่นพร้อมด้วยทีมงานนี่แหละพี่น้องเอ้ย
บ่ โดย บ่าวต่ายก็สิไปคือกันแหละพี่น้องเอ้ย พ่อน้องเดือนก็สิไปบ่พ่อน้องเดือน
พอน้องเดือนก็สิไปคือกันว่ะพือ
อ ม
น้องเดือนแน่สั่งลาแน่สิไปนำกัน
พ่อน้องเดือนก็อยากช่วยอีกแรง จั่งซี้แหละพี่น้องเอ้ยซุมเราเฮ็ดหยังก็ช่วยกัน คนละไม้คนละมือ พี่น้อง เทแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เรียบร้อยเบิดแล้วบัด ที่เหลือเราก็ท่าแต่บ่มน้ำแล้วก็ เทพื้นพี่น้อง
ลาบมน้ำเลยกับเทพื้นพี่น้องเลยคาดว่าออกพรรษานี่ กสิบางทีอาจจะแล้วสม ทีมงานเพิ่นเว้าไว้ว่าให้ให้แล้วภายในออกพรรษานี่คือสิทันทันการเวลาอยู่พี่น้องเลย
โดย
ยังยังบ่ทราบบ่นานบ่ได้
พี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพาควรนะพี่น้องเอ้ย
ดีใจหลายพี่น้องเอ้ยดีใจเด้อ
เราก็สิได้ขอลาพี่น้องไป จั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวต่ายนี่เด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกันคลิปต่อไปสบายดี